สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ ช่องลูกอีสานบ้านนาคือเก่าครับผม อ่ะ ไปเบิ่งกันครับผมมื้อนี้พามากู้เบ็ด เหยื่อปูครับผมหลังจากที่บ่ได้มายามสามมื้อครับพี่น้อง ข้าไปเช็ครถเกี่ยวอยู่ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับผม มื้อนี้สิกู้เลยครับผมเบ็ดเหยื่อปู โอ้มาหอด น้ำท่วมเบ็ดครับพี่น้อง น้ำขึ้นหลายครับพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง น้ำขึ้นครับ ท่วมหลังกันแท้เลยครับพี่น้อง โอ้นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ครับ แดดกำลังสิออกครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราไปกู้เป็ดน้ำกันเลยพี่น้องไปลุ้นกันว่าสิมีโตป่ะครับ หลังจากที่บ่ได้มายามสามมือครับพี่น้อง น้ำท่วมเลยครับพี่น้อง ไป กู้เบ็ดน้ำกันครับพี่น้อง ตอนเช้าครับพี่น้อง โอ้ครับแดดกำลังสิออกครับพี่น้อง แดดออกแล้วครับพี่น้อง ไป เบ็ดยังเหลืออยู่ครับแต่ว่า ปลาเขาสิได้สิบตัวบ่พี่น้องเอ้ย ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง โอ้หลังนี้พี่น้อง นี่ อยู่ข้างนอกครับพี่น้องผ้าเบ็ด ถอนจากพุ่นครับพี่น้องผมใส่อยู่พุ่น ครับ ถอนมาพี่เลยครับพี่น้อง เพี่ยมาเกี่ยวอยู่พี่ครับ บอติงครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราเบิ่งกันว่ามันจะอยู่ป่ะครับ บ่ได้มายามสามมือครับพี่น้อง โอ้ บ่มาอยู่ อ๋อ เกี่ยวครับเกี่ยวเนี่ยพี่น้องเอ้ย รุดแล้วครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่บนช่วง โอ้ขาดไปเลยพี่น้อง โอ้เสียดายใช่ไหม เบ็ดขาดเลยครับพี่น้อง โอ้ ขาดไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดขาดไปเลย ไม่ได้มายามสามมือครับพี่น้อง โอ้ เอาไม่เป็นหยัง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง โอ้ นอนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เลยไม่ยามสามมือพี่น้อง น้ำท่วมเบ็ดเบิดเลยครับพี่น้อง โอ้โห น้ำท่วมน้ำท่วม หลุดพี่น้อง ว่าติดอยู่ครับพี่น้องหลุด ไม่ได้มาหยาบหลายมือครับพี่น้อง เอากูเลยพี่น้องน้ำท่วมแล้ว อะ มามาเนาะพี่น้องเอ้ยมือนี่ไป ดูน้ำกันต่อครับพี่น้อง โอ้ย คนจักโตบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมือนี้ สามมือครับ พอได้มายามสามมือ มือนี้เก็บซะเลยครับ น้ำมันขึ้นหลายครับพี่น้อง น้ำท่วมเลยครับ โอ้น้ำท่วมเบ็ดพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นแห้งครับพี่น้อง ท่วมเบ็ดไปเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง น้ำท่วม ถนนเลยพี่น้องโอ้ย น้ำขึ้นแห้งครับพี่น้องบ่ได้มาสามมือ ครับ น้ำท่วม สงสัยฝนตกแห้งครับพี่น้อง วันนี้ผมไปเช็ครถเกี่ยวอยู่ขอนแก่นครับพี่น้อง กลับมาบัดนี้โอ้ น้ำขึ้นแห้งนะครับ ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง อันนี้แดดแกะ โอ้จางปางเลยพี่น้อง สงสัยพายุออกแล้วครับพี่น้อง ครับ น้ำท่วมถนน อ่ะพี่น้องตอนนี้เขากะ เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับผมนี่ครับ ไม่ได้อีกตัวครับพี่น้องแต่ว่า มีห้อยถือกอยู่ด้วยครับพี่น้อง แต่มีเบ็ดเหยียดกับขาดประมาณ หาหกหลังครับพี่น้องบ่เหลือครับเพราะว่า เขาไม่ได้มายามหลายมือครับพี่น้อง นี่ครับเบ็ด ช่วงนี้ก็จะเก็บเบ็ดไปไว้ก่อนครับพี่น้องน้ำมันขึ้นหลายครับ มันบ่ค่อยเปลี่ยนบ่ค่อยกินครับเบ็ดเหยื่อปู อ่ะเดี๋ยว มือใดเขามีเหยื่อเด็ดๆเดี๋ยวผมมา ลงคลิปให้เบิ่งอีกครับพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้กะ ลาพี่ลาน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับผมอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนำได้เลยครับผมพี่น้องเป็นกำลังแรงเชื่อแรงใจ ให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ